สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับข่าวบอลบอล แน่นอนค่ะ ในรั้วขอบสนามฟุตบอลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชนักเตะ กรรมการสนามฟุตบอลนะคะ เอามาเล่าหมดค่ะ วันนี้นะคะก็มี2ข่าวอีกเช่นเคย เดี๋ยวมาดูกันกว่าค่ะว่ามีข่าวร้อนอะไรกันบ้าง ข่าวเด่นในรอบนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าเกี่ยวกับ ทูเคิลนะคะ เขาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์นะคะถึง พอตเตอร์โดนปลดนั่นเองค่ะ พอดีสื่อนะคะได้เข้าไปถามค่ะ โทมัส ทูเคิลนั่นเอง คนนี้เนี่ยเขาเป็นอดีตกุนซือเชลซีมาก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยรับดูนะคะ หรือว่าคุมทีมของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองค่ะ เป็นทีมของบุนเดสลีกาเยอรมนีนั่นเองค่ะ เขานะคะก็ให้ความคิดเห็นไว้นะคะว่า รู้ข่าวนี้ช่วงกลางดึกคืนวาน ผ่านแมสเสจมือถือ จังหวะเวลาค่อนข้างน่าตกใจ เพราะบังเอิญกับที่ตนเพิ่งรับงานใหม่พอดี ตอนนี้มีตำแหน่งโค้ชว่างอีกหนึ่งตำแหน่งก็แค่นั้น สำหรับตน พอโดนเชลซีปลดจากตำแหน่ง ต้องใช้เวลากับตัวเองระยะหนึ่งจึงทำใจได้ เพราะรักการทำงานที่นั่น และมีมิตรภาพที่ดีกับหลายๆคนในสโมสร นับเป็นช่วงเวลาที่ตึงเครียดมากๆ แต่หลังจากตนพ้นจากตำแหน่งมา สโมสรก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เรื่องนี้มีผลให้ตนทำใจได้ เพราะฉะนั้นข่าวนี้ หรือว่าข่าวการปลดพอตเตอร์นะคะ จึงไม่มีผลกับตนมากนัก ต้องบอกก่อนนะคะว่ามีข่าวเหมือนกันว่ายูเลียนนาเกลมันนะคะ อดีตกุนซือของบาเยิร์นก่อนที่ทูเคิลจะเข้าไปอะค่ะ ดูท่าจะเป็นตัวเต็งที่ทาง เชลซีเนี่ยเขาอาจจะเอามาแทนพอตเตอร์นะคะ สื่อก็ได้ถามเขาอีกนะคะว่าทูเคิลเนี่ยมีความคิดเห็นยังไง ทูเคิลเขาตอบว่า นาเกลมันคงไม่ต้องการคำแนะนำใดๆจากตน และตนคงไม่ต้องให้คำแนะนำใดๆเช่นกัน เพราะตอนนี้สโมสรเปลี่ยนไปจากเดิมมาก ต่างจากสมัยที่ตนอยู่อย่างสิ้นเชิง ก็ต้องมาดูนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะ ยูเลียนนาเกลมันเนี่ย จะได้รับตำแหน่งแทนพอตเตอร์หรือไม่นะคะ ต้องติดตามกันต่อไปจ้า ในส่วน FC สั่งแบนมิโตวิช นานถึง 8 เกมเลยนะคะ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ บอกเลยค่ะว่ามิโตวิชนะคะ หัวหอก ของทางฟูลัมนะคะ วัย 28 ปีเนี่ย ถูกไล่ออกในเกม FA Cup นะคะ ในวันที่ เจ้าสัวน้อยนะคะ บุกแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-3 นะคะ เหตุเกิดจากเขาเนี่ยใช้มือผลักผู้ตัดสินนะ หรือว่ากรรมการนั่นเอง ในช่วงที่เหมือน ผู้ตัดสินนะคะ เขาให้ ทีมเนี่ยเสียจุดโทษนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวมิโตวิชคนเดียวนะคะ ผู้ตัดสินเนี่ยยังควักใบแดงนะคะ ไล่วิลเลียมด้วย ซึ่งเกิดจากที่เขาเนี่ยทำแฮนด์บอลหน้าปากประตูนะคะ ออกจากสนาม รู้กันเนาะว่าไม่ใช้มือใช้มือไม่ได้เนาะ แล้วก็ ทำให้ตัวเขาอะค่ะ แล้วก็ทีมเนี่ยเหลือผู้เล่นอยู่ในสนามแค่ 9 คนเท่านั้น ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่แค่มิสเตอร์วิสหรือว่าวิลเลียมนะคะ ยังมีมาโกซิวาเนี่ย เฮนโค้ชนะคะ ก็โดนใบแดงไล่ไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ทาง FA เนี่ยครับเขาก็ประกาศออกมาแล้วนะคะว่าเขามีบทลงโทษอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ก็ มีเยอะพอสมควรนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโดน โทษ การจ่ายเงินนะคะ ค่าปรับเนาะรวมถึงการ หยุดไม่ให้เล่นในสนามด้วยนะคะ อย่างมิโตวิชเองเนี่ยเขาก็มี ชดใช้นะคะในการโดนแบนลงเล่นสนามจริงๆเขาโดนไปแล้ว1เกมนะคะ ตอนที่ ทีมเขาพบกับบอร์นมัธนะคะ ตอนนี้เขาจะไม่ได้ลงเล่นอีกประมาณ7เกมนะคะ หลังจากนี้ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูค่ะว่าเขาเนี่ยจะกลับมาเล่นเนี่ยอีกครั้งนะคะ ในสนามที่เท่าไหร่แล้วก็เจอกับทีมอะไรค่ะ เราก็เข้าใจนะ เพราะว่า มันยิ่งกดดันตัวนักเตะมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่ายิ่งคนยิ่งน้อยลง การที่จะเอาชนะได้ก็เหมือนเป็นเรื่องที่ ต้องพยายามเอามากๆนะคะ แล้วสนามทุกคนมันกว้างมากนะ เหลือ9คนแล้วเขาจะคุมทีมยังไง เพราะเชื่อว่า เขาคงไม่ได้คาดว่าแบบตัวเองจะมาโดน ออกจากสนามหรือเพื่อนโดนออกจากสนาม คือเขาวางแผนมาแล้วว่าเนี่ยคน 11 คนเท่านี้เท่านี้อยู่ตรงไหนยังไงคุมยังไงนะคะ แต่แล้วก็คือเหลือ9คนของคนมันน้อยมากเลยนะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ในแต่ละทีมในการแข่งขันในแต่ละรอบด้วยแล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกทีมค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีทีมไหนเป็นพิเศษ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ หวังว่า จะได้รับข่าวสารใหม่ๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จากทาง MSN นะคะ อันนี้สามารถเข้าไปหาอ่านได้ในนี้เลยค่ะ ก็จะมีรวบรวมข่าวต่างๆจากหลายๆที่มาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ